ตามไปดูที่ชั้นสองกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นโถงบันไดเนาะ ห้องน้ำชั้นสอง เดี๋ยววันนี้เราจะทำห้องน้ำชั้นสองเป็นอันดับแรกก่อน เพราะว่าจากที่เห็นเมื่อตะกี้นี้มันน้ำมันซึมไปชั้นหนึ่งเนาะ เราก็จะปิดประตูบานนี้เห็นปะมันรั่วค่ะ มันรั่วซึมลงไป เราก็จะเกาะปิดประตูบานนี้ไป ไม่มี มีประตูเข้าออกได้ทางเดียวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์จริงๆสภาพห้องน้ำก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันรั่วค่ะ เราก็เลยจะเปลี่ยน เหลือแค่ประตูทางเข้าออก จากบันไดทางเดียว อันนั้นก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ดูประตูห้องนอนนี่ค่ะเพื่อนๆ สีเขียวเชียว เสาบ้านก็สีเขียว อันนี้ก็เป็นบ้านที่ติดกับเราอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มุมทีวีพังมากแม่ ดูดี นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในห้องน้ำที่เราซื้อไว้เตรียมรอช่างนะคะ เห็นปะทุกห้อง ทุกห้องจะเน้นสีเขียวชมพูนะ แล้วก็ประตูบานนี้ที่เรากำลังจะก่อปิด ปิดไปเลย แล้วก็ตรงนี้เราก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้า บิวอิน อันนี้ก็จะเป็นเฉลียง ก็จะเป็นต้นมะม่วง